สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งครับผม ผมก็ไปนำเอาหุ่นจากเรื่อง BEN 10 นะครับผมมารีวิวบ้างนะครับผมครั้งนี้ก็จะเป็น figure BEN 10 Collection นะครับผมซึ่งผมสั่งมาจาก Shopee นะครับเออห่อเนี่ยนะครับราคา สามร้อยสามสิบสาม บาท รวมค่าส่งเบ็ดเสร็จนะครับส่งมาจากต่างประเทศนะครับผมนะก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาดูกัน ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันมาทุกที่นะครับผมผมก็ประสรรหาเออทั้งของเก่ามั่งของใหม่บ้างนะครับ มารีวิวท่านได้ชมนะครับผมหุ่นต่างๆนะครับผมเอออย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าครั้งนี้หุ่นจาก BEN 10 จะมีตัวอะไรบ้างเป็นแบบไหนบ้างนะครับผมนะฮะนี่นะครับเซตนี้นะครับผมก็เออสั่งมาจาก Lazada นะครับโอ้ยปึกเลยนะครับผมแค่นี้สามร้อยสามสิบสามบาทเองนะครับผมมีทั้งหมดเก้า เก้าแบบเก้าตัวนะครับผมแน่นอนนะครับถ้าไม่ใช่มันคงไม่ใช่ของแท้แล้วครับผมถ้าเป็นของแท้แล้วก็เป็นไม่ต่ำกว่า สี่ห้าพัน บาทนะครับผมเซตนี้นะครับผมนะนี่ผมก็ไม่ค่อยมีเงินก็ซื้อของของก๊อปนะครับของ เค โอ Knock Off มาเล่นนะครับผมนะมาลองดูว่าเป็นแบบไหนนะครับเออเด็กทั่วๆไปก็ต้องเล่นแบบนี้นะครับนี่เฉลี่ยตกตัวหนึ่งก็ประมาณสักสามสิบห้าบาทนะครับรวมทั้งค่าส่งนะครับแต่เป็นของแท้นี่ตัวหนึ่งประมาณสักเออรวมค่าส่งก็ห้าร้อยกว่าบาทนะครับผมนะฮะนี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในเลยครับว่าเป็นแบบไหนครับนะผมก็เพิ่งสั่งมานะครับแพ็คมาอย่างดีมากครับผมนะ นี่นะครับ นี่โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเอามารีวิวให้ดูนะครับผมเพราะว่าเออบางท่านก็ยังไม่เคยเห็นว่าเป็นแบบไหนนะครับอืมผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นของเล่นเบ็นเท็นชุดแรกเลยครับผมที่ผมซื้อมาเล่นนะครับเออคราวก่อนก็เป็นมังกี้นะครับเออมังกี้สไปเดอร์มังกี้ฮะแต่ว่าเนี่ยนี่เป็นชุดนะครับผมมันเป็นตัวเดียวนะครับนี่มีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวอันนี้ก็สี่ห้านะครับผมนี่เป็นตัวเล็กนะครับสี่ห้า หกตัวเจ็ดตัวแปดตัวเก้าตัวครับเนี่ยเก้าแบบนะครับผมเก้าแบบสามร้อยสามสิบสามบาทตกตัวก็สามสิบห้าบาทนะครับผม มาดูตัวแรกเลยครับพระเอกนะครับผมพระเอกนี่ BEN 10 นะครับตอนนี้เขาจะเล่นกันแบบไหนได้นะครับแกะห่อดูเลยครับผมว่าดีมากๆเลยนะครับผม ของแท้นี่อย่างเงี้ยชุดหนึ่งนะครับเออถ้าเกิดว่ารวมค่าส่งด้วยตกห้าร้อยกว่าบาทนะครับผมนะฮะอืมอืมให้เด็กเล่นก็ต้องเล่นแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหุ่นเบ็นเท็นนะครับอ้อขยับแขนขาได้นะครับผม แน่นอนครับโอ้ดีมากเลยครับหัวก็ขยับได้นะครับ นี่นี่เป็นน็อตนะครับผม เอ่อไม่มีปั๊มนะครับ เพราะว่าเป็นของของก๊อปนะครับ knock off นะครับ ยืนได้เออโอ้ยืนได้ด้วยนะครับ ผมมันเออดัดแขนดัดขาอย่างนี้ได้ก็ยืนได้หมดแล้วเราจับท่าทางนะครับ ผม นี่ครับ อืมโอเคครับอ่าตัวนี้ตัวแรกเลยครับนี่อันนี้เขาเรียกว่า Game Master นะครับ ผมเอ่อเป็นคล้ายๆแบบนักวิทยาศาสตร์ผู้เอ่อคิดค้นประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆ ให้เบ็นเท็นนะครับ ผมนะประดิษฐ์หุ่นยนต์ซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆนะ Game Master นะครับ ผมโอ้สวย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  อ่าเดี๋ยวดูหนึ่งแบบแล้วนะครับ ผม ก็มีเบนเทนกับ Game Master นะครับ ผม อืมอ่าเรียบร้อยแล้วครับ ผมวัดความสูงให้ดูนะครับ ผมความสูงก็อยู่ที่ประมาณสักสี่นิ้วนะครับ ผมสี่นิ้วหรือสิบเซนนะครับ ผมสิบเซนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วหุ่นพวกนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสักสี่นิ้วสี่นิ้วครึ่งห้านิ้วแบบนี้ฮะไม่ไม่ไม่เกินนี้นะครับอ๋อ อ่าโอเคครับ ผมก็ไม่เคยจัดเล่นแบบนี้นะครับ ก็ลองมาเล่นดูนะครับ นะครับ ก็โอนะสวยครับสีสันเขาใช้ได้นะครับ ผม ถือว่าลงมาดีนะครับ ในราคาตัวละสามสิบห้าบาท มาดูตัวที่สองครับนี่อันนี้ตัวที่สองครับ อันนี้เขาเรียกว่าชื่อเอ่อฮิชบาร์กนะครับฮิชบาร์กนะครับ ก็เป็นมนุษย์ไฟนะครับ ผมสามารถจะเอ่อใช้ไฟในการต่อสู้ได้นะครับ ความสูงเขาก็เนี่ยบอกนะครับเนี่ยประมาณห้านิ้วนะครับเนี่ยฮะอยู่ที่สี่ห้านิ้วหรือว่าสิบสอง สิบสามเซนนะครับ ผมอืมอ่านะเรามาดูลูกเล่นครับว่าจะเป็นแบบไหนเองนะครับ แกะเลย ของดีจริงๆครับผม นี่ครับ คุ้มค่าเลยครับตกตัวหนึ่งสามสิบห้าบาทอ๋อตรงนี้มีให้ที่เรากดไฟด้วยนะครับกดปึ๊ดนี่ไงไฟติดจริงๆด้วยมีถ่านในตัวแล้วโอ้โห เจ๋งไปเลยครับฮิชบาร์กนะครับผมปึ๊ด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 ยิง โอ้โหสวยมากๆครับสีสันโอเคครับแขนขาตรงนี้ก็หมุนได้มือก็หมุนได้นะครับผม นี่จัดได้ครับ ฮิชบาร์กนะครับอ่าแบบที่สอง ต่อไปแล้วนะครับผม อ่าแบบที่สามแล้วต่อไปมาดูอีกตัวหนึ่งนี่ผมชอบตัวนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเอ่อ Diamond Head ก็คือหัวเป็นเพชรนะคือคือใช้เพชรในการต่อสู้ได้นะครับผมนะฮะ Diamond Head นะครับแกะเลยผมก็นะ สวยสวยทุกตัวเลยครับผม คุ้มมากครับผมอืม Diamond Head นี่มีลูกเล่นตรงนี้ให้สองอันนะครับ อ่าตอนนี้เราก็มาใส่ ตรงนี้ได้นะครับผม ปึ๊บนี่ใส่ตรงนี้ด้านหลังนะครับปึ๊บนี่เรียบร้อยต่อไปก็กดปุ่มตรงนี้ได้ปึ๊บก็จะมีไฟขึ้นมาอย่างนี้เหมือนกันครับ Diamond Head ครับ โอ้สวยสวยยิงไฟได้ด้วยนะครับนี่กดปุ่มตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บนี่ โอเคแขนขาขยับได้เหมือนกันนะครับ Diamond Head นะครับ อืม จัดได้เอาแล้วครับอืมก็มันเป็นยางตรงนี้พับไม่ได้นะครับก็คงจะยืนยากนิดนึงนะครับผมนะฮะผมว่าให้ให้นอนไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะรีวิวตัวอื่นนะครับนี่ตรงนี้ก็หมุนได้จัดท่าจัดทางแล้วแต่เรานะครับ ก็จะหลวมหลวมหลุดหลุดนิดนึง นะครับโอเคครับเอาละครับตอนนี้มาดูตัวนี้ดีกว่าเนี่ยผมชอบตัวนี้ครับมีสี่แขนโอ้โห อันนี้เขาเรียกว่า four arm นะครับ four arm แกะเลยครับ four arm four arm เล่นแบบไหน ครับอ๋อทุกตัวก็จะมีไฟเหมือนกันครับกดปุ่มตรงนี้นะครับลองกดดูได้โอ้โหติดเหมือนกันครับ four arm ครับ อันนี้กดแล้วค้างเลยนะไม่ปุ่มไม่เด้งเลยครับปุ่มแล้วค้างเลยครับนี่กดแล้วค้างเลยครับผม กดเอาปุ่มออกก็จะเด้งออกหายแล้วครับแขนขยับได้เหมือนกันนะครับผม ขาก็หมุนได้ทุกตัวนะครับผม แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ four arm โอ้โหตัวใหญ่มาก หนักจริงๆครับผมหนักนะครับมีน้ำหนัก ครับ four arm หล่อเท่มากครับผม หล่อเท่มากเลย four arm นะครับมีน้ำหนักนะครับ เอาจัดก่อนครับอืมโอเค four arm ไปอยู่ตรงนี้แล้วครับอืม เอานอนไว้ก่อนดีกว่าครับเพราะว่ายืนยากผมก็เอ่อนี่ดีกว่าอันนี้เอ่อตัวนี้ชื่อว่าเอ่อ แคนนอนเอ่อแคนนอนโบนนะครับแคนนอนโบนนะครับแคนนอนโบนตัวใหญ่มากเลยตัวนี้ใหญ่สุดแล้วครับผมสี่นิ้วนะครับ ความหนาเขาอยู่ที่ประมาณสักเออสี่นิ้วครึ่งนะครับผม โอ้โห มีไฟไหมเอ่ยนี่แขนขยับได้ขาตรงนี้หมุนไม่ได้นะครับนี่มีไฟเหมือนกันกดปุ่มปิ๊บยิง โอ้โหใช้ได้ครับ โอ้ตัวใหญ่ปึ๊กเลยหนักดีครับผมหนักโอเค มาดูฝ่าย เอเลี่ยนของพระเอกตัวสุดท้ายนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเอ่อ Accelerate นะครับ Accelerate หรือว่าเอ่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ เอ็กซ์ นะครับผมนี่ เอ็กซ์ แอล อาร์ เอ็กซ์ เป็นตัวที่ว่าเอ่อมนุษย์ต่างดาวที่ว่าเนี่ยมีลูกล้อใช้วิ่งเร็วที่สุดนะครับวิ่งบนบกก็ได้บนน้ำได้ปุ๊บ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 อย่างนี้นะโอเควิ่งเร็วจริงๆเลยครับผมนี่ครับนี่หางหางก็ติดตรงนี้หางหมุนได้นะครับแต่ก็จะนี่มีไฟด้วยมีไฟด้วย ขนาดตัวเล็กๆอย่างนี้ยังมีไฟนะครับผมนี่ปึ๊บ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 โอ้มีไฟทุกตัวเลยครับ อืม เอ็กซ์ แอล อาร์ เอ็กซ์ โอเค นี่จะยืนยากนิดนึงนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับอันนี้มาดู ผู้ร้ายสักตัวหนึ่งนี่อันนี้ชื่อว่าเฮกอ่าเฮกโอเค แกะเลยปั๊บ โอ้โหสวยสวยสวยทุกตัวเลยครับผม เนี่ยสีสันเขาลงมาดีนะครับผม ขนาดว่าเป็นของก๊อปนะ knock off นะครับมีไฟด้วยผมชอบลงเล่นมีไฟนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่รู้ว่าของแท้จะมีไฟไหมฮะแขนขาก็ขยับได้ ของแท้ในก็ตัวหนึ่งก็ประมาณเอ่ออย่างต่ำก็สี่ร้อยเก้าสิบห้ารวมค่าส่งตัวละสี่สิบห้าบาทก็จะตกอยู่ตัวหนึ่งก็ห้าร้อยสี่สิบบาทถือวุ้นนะครับผม ปึ๊บแน่ถือได้ด้วย โอเค ลองจับดูสิครับ ซื้อของมาเราก็ต้องทดลองเล่นก่อนนะครับ ยืนตรงไหนเออถือตรงไหน นี่ครับก็คงจะถือแบบนี้นะครับผม ถือได้อยู่นะครับผมมันเป็นยางนะครับยางนี่บิดบิดงอได้หมดนะครับมันเป็นยางแข็งๆนะครับผม อ่าอันนี้ชื่อว่าเฮกเป็นผู้ร้ายนะครับผมสวยมากเลยเฮกโอเคดูตัวสุดท้ายกันครับนี่อันนี้ชื่อว่าเออสตีนสมิธนะครับผมสตีนสมิธอ่าลุงเอ่อลุงอ้วนนะครับผมสตีนสมิธ มาพร้อมกับเออสกอร์เปียนฮะสติงเกอร์นะครับสกอร์เปียนสติงเกอร์อันนี้แข็งเลยถ้าว่าของก๊อปเขาเอ้ยถ้าเกิดเป็นของแท้เขาจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ดีกว่านี้งอได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่คล้องนะครับเนี่ยฮะนี่แต่ว่าเออตัวหุ่นนะครับสามสิบห้าบาทเองครับผมผมว่าคุ้มมากครับมีไฟทุกตัวด้วยนี่มีไฟทุกตัวเลยปี๊บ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 นี่ อันนี้ก็คงให้ติดตรงนี้นะครับเสียบปุ๊บโอเค อ่าติดตรงนี้ทำไม อืมกดลงไปอย่างนี้ครับผม อืม นี่มือมือก็ขยับได้นะครับขาก็หมุนได้นะครับผม โอ้เล่นได้ทุกตัวเลยนะครับคุ้มมากครับผมคุ้มจริงเลยครับ ให้ดูใกล้ๆนิดนึงครับตึ๊บนี่ สวยสวยสวย โอ้โหคุ้มเลยครับผม อ่าสามร้อยสามสิบสามบาทนะครับท่านใดสนใจก็ลองไปหาดูใน Shopee นะครับก็คงมีหลายร้านแล้วก็ขายราคาแตกต่างกันไปนะครับแต่เนี้ยผมได้มาในราคาเอ่อสามร้อยสามสิบสามบาทพร้อมส่งเลยนะครับผมพลาสติกก็หนักดีนะครับผมนะฮะโอเคครับใช้ได้ครับ ผมว่าคุ้มมากๆเลยซื้อให้เด็กเล่นก็ควรจะซื้อแบบนี้นะครับเราโอ้โหซื้อของแพงๆมาก็แค่เอามาเล่นมายืนแค่นี้เองนะครับผมแต่สำหรับนักสะสมที่ว่าเอออยากจะสะสมผมก็แนะนำให้ซื้อของแท้นะครับถ้ามีเงินนะครับผมมีเงินก็ซื้อของแท้เก็บไว้นะครับเพราะว่ามูลค่าหรือราคามันก็จะต่างกันฮะคือถ้าเกิดเราซื้อมาเล่นธรรมดาก็เอาอย่างเงี้ยธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยของก๊อปอย่างเงี้ยมาเล่นก็โอเคแล้วครับผมนะฮะแต่ถ้าซื้อมาสะสมนะครับเก็งกำไรต่อไปในภายในภาคหน้าผมแนะนำให้ซื้อของแท้ดีกว่านะครับผมนะของแท้ก็ต้องมีคุณค่ามากกว่านะครับนะแต่ว่าเนี่ยเราซื้อมาเล่น เออแป๊บแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวก็ทิ้งแล้วครับเด็กๆนะครับเขาก็ไม่ได้ว่าเอ่อมากนะครับ อืมนี่ยืนยากจริงครับผมก็ไม่รู้เขาจัดท่าแบบไหนนะครับต้องหาที่ยืน X L R X นะครับผม นี่จะยืนยากนิดหนึ่งยางเขาจะนิ่มนะครับผมนี่เล่นเพื่อจะรู้ว่าเออตัวไหนยืนแบบไหนยังไงนะครับผมถ้าเราไม่ลองเล่นเราก็ไม่รู้นะครับผมนี่ตัวนี้จะยืนยากสุดนะครับผม นะฮะแขนขาก็จะดัดยาก นะครับ ขอคงได้แค่นี้แล้วครับผม X L R X นะครับ อืมโอเค แหมอันนี้เป็น Diamond Head หัวหมุนได้มันมีชิ้นใสๆผมชอบมากเลยครับผมมันดูสวยดีนะครับ อืมตัวนี้ก็จะยืนยากก็ต้องเอียงไปข้างหน้าข้างหลังนะครับ เนี่ยจะมียืนยากอยู่สองตัวนะครับก็มีตัวนี้กับตัวนี้นอกนั้นโอเคแล้วครับโฟอาร์มนี่หล่อสุดเลยครับผมผมชอบมากตัวใหญ่น้ำหนักดีครับ โฟอาร์มนะครับอืม อืมโอ้โหหล่อเท่จริงๆครับตัวใหญ่สุดเลยครับผม ฮะ อืม เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็เอาเอ่อหุ่นของเอ่อก๊อปนะครับก็ knock off นะครับจากเรื่อง BEN 10 มารีวิวให้ชมนะครับเพราะว่าเผื่อบางท่านอยากจะมีอยากจะหามาเล่นบ้างจะได้เออไปหาซื้อเอาเลยนะครับผมนะฮะเออสีบางทีเขาก็ลงก็เนี่ยฮะอาจจะเลอะๆบ้างนะครับเป็นธรรมดานะครับของก๊อปนะครับตัวหนึ่งสามสิบห้าบาทแถมมีไฟให้เล่นอย่างนี้ก็ไม่รู้จะเออคุ้มค่าถูกราคามากสุดแล้วนะครับผมนะฮะนะโอเคนะครับอืม เดี๋ยวเออผมว่า เออจะหาอะไรมาเล่นอีกดีนะก็คงจะเออ ค่อยๆหานะครับผม สวยมากครับผม ให้ดูใกล้ๆอีกทีนะครับ อืม อันใดสนใจก็ลองไปหาดูนะครับผมนี่จะยืนยากนี่ก็ยืนยากนะครับผม โฟอาร์มดีที่สุดนะครับใหญ่ดีนะฮะ ครับ เดี๋ยวเรามาดูของเล่นในจินตนาการเหมือนกับ BEN 10 มากดีกว่าครับแต่ว่าเป็นของที่ว่าไม่ใช่ยุคปัจจุบันแล้วครับผมอันนี้ก็จะเป็นของยุคปัจจุบันเด็กๆก็ชอบดู BEN 10 กันครับวิธีการเล่นเขาก็ง่ายมากครับเพียงแต่ว่า เออใช้จินตนาการในการเล่นอย่างเบนเทนเนี้ยเออตึกเอ่อตีเอ่อตบตรงนาฬิกาเป้งแล้วก็แปลงร่างเป็นเออมนุษย์ต่างดาวพันธุ์ต่างๆนะครับผมนะฮะ อันนี้เรามาดูเอ่อของเล่นสมัยก่อนนะเด็กย้อนยุคเลยนะครับผมนะฮะ ก็อาศัยจินตนาการนะครับนี่เลยครับผมนี่ นี่ครับขนม แถมของเล่นซุปเปอร์แมนโอ้โหนะครับผมซุปเปอร์แมนนี่นะครับนี่เป็นขนมเอ่อเม็ดอมนะครับเม็ดอมเอ่อกลิ่นผลไม้รวมนะครับเม็ดอมกลิ่นผลไม้รวมมีส้มสตรอเบอรี่นะครับผลแอปเปิ้ลนะครับองุ่นนะครับตาเอ่อจัสตินลีนะครับจัสตินลีนะครับผมนี่นะครับมาจากประเทศเอ่อมาเลเซียนะครับผมนี่นี่มาเลเซียนะครับเอ่อนำเข้าโดยบริษัทนะครับเอ่อ วาย เอฟ เอส นะครับผมประเทศไทยผลิตจากประเทศมาเลเซียนะครับมีมาตรฐานมอกนะครับแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวนี้คงจะหายากนะครับอันนี้มาจากมาเลเซียนะครับผมนี่โอ้โหซุปเปอร์แมนมาลองแกะกันดูเลยครับสมัยก่อนก็เด็กๆผมเป็นเด็กๆแล้วก็ชอบดูหนังเรื่องซุปเปอร์แมนนะครับมันอาศัยการเล่นจินตนาการแล้วเอาผ้ามาคลุมตรงไหล่ก็แปลงเออคล้ายๆแบบทำตัวเองเป็นซุปเปอร์แมนนะฮะ โอ้โห เนี่ยเพิ่งจะแกะนะครับของเล่นจากมาเลเซียแถมขนมเลยครับอู้มีเหรียญด้วยอันนี้เป็นขนมเม็ดๆนะ ขึ้นลาไปแล้วครับนี่มีโลโก้ซุปเปอร์แมนด้วยครับอันนี้เขาบอกว่าหมดอายุนะครับนี่ผมให้ดูนะหมดอายุ ทำไมมันขึ้นลาเร็วจังนะครับผม นี่ฮะเขาบอกให้ดูหมดอายุด้านบนนะครับ อันนี้เป็นหมดอายุนะครับปีเอ่อสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผม นี่นะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ด ให้ดูชัดๆนะครับเนี่ยปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับหนึ่งเก้ายี่สิบเอ็ดอ๋อหมดเมื่อเดือนสิบสองหมดเดือนสิบสองปีนี้แค่เดือนเดือนเดือนสามเองครับผมหมดอายุแล้วฮะดูแล้วลาขึ้นแล้วครับ ลาขึ้นเป็นเม็ดอมเอ่อกลิ่นผลไม้ต่างๆนะครับผมนี่มีแถมอ้าวแถมเอ่อจี้พวงกุญแจนะครับแบ็คแมนมาครับผมข้างในข้างในหน้าปกเป็นซุปเปอร์แมนนะครับผมแต่ว่าแถมพวงกุญแจแบ็คแมนมานะครับอ๋อจัสตินลีกสวยมากเลยครับโอ้โห ผมก็ซื้อมาจำราคาไม่ได้แล้วครับผมก็คิดว่าน่าจะมาอยู่ที่สักสามสิบกว่าบาทมั้งให้แบบอยู่ที่สี่เซนนะครับผมสวยครับผมนี่นี่เป็นเหรียญโอ้นี่เป็นเออเขาเรียกว่าสแตนเลสนะครับดีมากๆครับผมคุ้มเลยครับผมนี่ โอ้โห เออแบ็คแมนนะครับกับซุปเปอร์แมนนี่จัสตินลีกโอเคครับคุ้มมากครับผมนะฮะแต่ผมว่าเดี๋ยวนี้ไม่รู้จะหาได้ป่ะครับผมนะฮะนี่ก็เก็บไว้ตั้งโชว์ได้นะครับผม มาดูของเล่นในปัจจุบันก็ BEN สิบ นะครับของเล่นสมัยก่อนก็ซุปเปอร์แมนนะครับผมเป็นที่ว่าเราต้องใช้ จินตนาการในการเล่นนะครับไม่เหมือนของเล่นทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับซึ่งหยิบมาแปลงร่างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็สนุกไปอีกแบบนะครับแต่อันนี้ เราก็จินตนาการเอานะครับผมนะก็ คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ โอ้ผมลืมให้ดูไปอย่างหนึ่งนี่ครับนี่จัสตินลีกนะครับ มีมีโบชัวมาให้ ครับนี่นี่นี่จัสตินลีกแน่นอนครับมีสี่คนนะครับอืม โอเคครับนี่คงเป็นสติ๊กเกอร์ นี่ นะครับเพราะว่าพวกนี้หาดูยากนะครับผมเอาละครับคลิปนี้ก็ขอขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันมานะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ